มาดูจุดเกิดแผ่นดินไหวกันนะครับ ที่ประเทศพม่า หลังจากแผ่นดินไหวสงบลงแล้วนะครับ ก็ชาวบ้านก็ออกมาทำการถ่ายรูปนะครับ ซึ่งปรากฏเป็นร่องขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่แยกตัวออกไปนะครับ เหมือนในหนังที่เราเคยดูกันเลยนะครับ น่ากลัวมากครับ สภาพยาวเป็นกิโลเลยนะครับ นี่คือรอยแยกวันนี้นะครับ แผ่นดินไหวที่เกิดที่ประเทศพม่า จนส่งผลให้ตึกถล่มในประเทศไทยนะครับ น่ากลัวมากจริงๆครับ กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ร่องรอยของการแยกค่อนข้างใหญ่นะครับ และยาว เป็นกิโลเลยนะครับ น่ากลัวมากจริงๆครับ ส่วนใหญ่รอยแยกจากแผ่นดินไหวที่ใหญ่ขนาดนี้ เรามักจะเห็นจากในหนังกันนะครับ แต่นี่คือของจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ ที่ประเทศพม่านะครับ ซึ่งประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบไป ก็ถือว่าหนักพอสมควรเช่นกันนะครับ